วันนี้เราจะมานำเสนอกระบวนการผลิตผงน้ำเชื่อมด้วยเครื่อง spray dry กันค่ะ นี่คือวัตถุดิบที่ใช้ในกระบวนการนี้ ต่อมาผสมวัตถุดิบทุกอย่างให้เข้ากัน เทวัตถุดิบผ่านตะแกรงกรองลงไปใน feed tank ของเครื่องสเปรย์ดราย จากนั้นปั๊มวัตถุดิบเข้าเครื่องสเปรย์ดราย หัวฉีดจะทำงานโดยการพ่นวัตถุดิบเป็นละอองฝอยเพื่อให้สัมผัสกับความร้อน ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะตกลงมายัง powder bucket ซึ่งอยู่ทางด้านล่างของไซโคลน ทางด้านซ้ายคือวัตถุดิบ ส่วนทางด้านขวาคือผงน้ำเชื่อมที่ได้ หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามข้อมูลข้างต้นนี้ค่ะ